ตรวจสอบสำนักปฏิบัติธรรมพระปีนเสาไฟ พบขาดเอกสารถูกต้องพระอ้างถูกกลั่นแกล้ง เกิดกระแสข่าวครึกโครมเมื่อเจ้าหน้าที่จากหลายฝ่าย นำโดยหลวงพี่น้ำฝน พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐม ได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบสำนักปฏิบัติธรรมในพื้นที่เปลี่ยว หลังได้รับแจ้งร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ที่เห็นถึงความไม่โปร่งใสและขัดต่อระเบียบ โดยเฉพาะกรณีของพระสงฆ์ที่มีฉายาว่าพระปีนเสาไฟ ซึ่งสร้างประเด็นดังอยู่เป็นระยะ เนื่องจากเคยปีนเสาสัญญาประท้วงในกรุงเทพ รวมถึงเคยออกมาแสดงท่าทีขัดแย้งกับการนำเสนอเรื่องปฏิบัติธรรมในสื่อ จนเกิดเป็นกระแสสังคมที่น่าจับตามอง การลงพื้นที่ครั้งนี้มีการเรียกดูเอกสารที่จำเป็นสำหรับการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะเอกสารจากต้นสังกัดของพระรูปดังกล่าวที่จังหวัดพิจิตร แต่ปรากฏว่าสำนักแห่งนี้กลับยังไม่ได้รับการอนุมัติ หรือมีการตรวจสอบตามขั้นตอนอย่างครบถ้วน จึงเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ต้องลงตรวจสอบอย่างละเอียด โดยในขณะปฏิบัติหน้าที่ พระปีนเสาไฟได้แสดงท่าทีไม่พอใจ และอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งจากฝ่ายผู้ตรวจสอบ ทั้งนี้มีรายงานว่าพระรูปดังกล่าวได้ย้ายสังกัดไปยังวัดในจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลวงพี่น้ำฝนระบุว่าการตรวจสอบสำนักปฏิบัติธรรมนี้ มีขึ้นเพื่อให้เป็นไปตามกฎระเบียบการปกครองของพระสงฆ์ในประเทศไทย พร้อมชี้แจงว่า ถ้าปีนเสาไฟควรกลับไปที่วัดต้นสังกัดที่จังหวัดพิจิตรตามระเบียบ เนื่องจากการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมต้องเป็นไปตามขั้นตอน และได้รับการรับรองอย่างถูกต้อง ทั้งนี้เพื่อให้สามารถควบคุมและปฏิบัติตามกฎของสงฆ์ได้อย่างเคร่งครัด ขณะเดียวกันทางสำนักพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐมจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติม ว่าการจัดตั้งสำนักนี้มีความถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่ พระปีนเสาไฟได้รับฉายานี้จากเหตุการณ์ปีนเสาสัญญาณครั้งแรก เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2561 ที่สำนักปฏิบัติธรรมพุทธยันตี ถนนพุทธมณฑลสาย 3 เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเคยมีเอกชนก่อสร้างรีสอร์ท แต่เกิดปัญหาหนี้สินและถูกทิ้งร้างจนเป็นที่เปลี่ยว ต่อมาพระรูปนี้ได้เปลี่ยนเป็นสำนักปฏิบัติธรรม โดยมีการนิมนต์พระจากเชื้อสายกัมพูชาเข้ามาปฏิบัติธรรม และใช้สถานที่นี้เป็นที่พักพิงชั่วคราว ซึ่งทำให้ธนาคารเจ้าของพื้นที่ต้องการให้ย้ายออก เนื่องจากมีประเด็นเรื่องสิทธิการใช้ที่ดินที่ยังไม่ชัดเจน พระปีนเสาไฟจึงได้ปีนขึ้นไปบนเสาสัญญาณเพื่อประท้วง พร้อมแสดงเจตนาว่าไม่ต้องการให้ถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ และต้องการปกป้องสถานปฏิบัติธรรมที่ได้ตั้งใจสร้างขึ้น หลังจากเหตุการณ์ปีนเสาสัญญาณครั้งนั้น ผ่านไปเกือบ2 ปี พระรูปนี้ได้ปีนเสาสัญญาณอีกครั้งในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2562 โดยให้เหตุผลว่าต้องการปฏิบัติธรรมด้านบนเสาสัญญาณ แต่จากการสอบถามรายละเอียด พระปีนเสาไฟกลับตั้งว่าการปีนขึ้นไปครั้งนี้เป็นการประท้วงเช่นกัน เนื่องจากธนาคารเจ้าของที่ดินไม่ยอมทำสัญญาขายพื้นที่ เพื่อจัดตั้งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมอย่างเป็นทางการ ซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความตกตะลึง และเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างกว้างขวางอีกครั้ง ไม่เพียงแต่การประท้วงผ่านการปีนเสาสัญญาณ พระปีนเสาไฟยังเคยมีพฤติกรรมอื่นที่สร้างข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2565 พระรูปนี้เคยถูกเจ้าหน้าที่จับกุม และได้รับการตักเตือนฐานประพฤติตนไม่เหมาะสม เนื่องจากมีรายงานว่าพระปีนเสาไฟได้ขับรถยนต์ออกไปบิณฑบาตพร้อมกับสีกาที่นั่งมาด้วยในรถ ทั้งนี้ภายในรถยังพบเครื่องแต่งกายของฆราวาส ซึ่งขัดต่อข้อวัตรปฏิบัติของสงฆ์ที่ควรยึดถือความเรียบง่ายและสมถะ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องทำการตักเตือน และบันทึกข้อมูลไว้เพื่อการตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้พระปีนเสาไฟยังเคยตกเป็นข่าวในประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติธรรมของบุคคลที่เป็นสื่อกลางทางสังคม โดยพระรูปนี้ได้บุกไปที่รายการของหนุ่มกรรชัย เพื่อแสดงความไม่พอใจต่อการนำเสนอเรื่องการปฏิบัติธรรมของอาจารย์บีคนตื่นธรรม โดยกล่าวหาว่าการนำเสนอข้อมูลดังกล่าวบิดเบือนหลักการของพระพุทธศาสนา และยังประกาศว่าจะนำพาผู้ติดตามกว่า 100 คน ไปยื่นหนังสือร้องเรียนที่ช่อง 3 สำหรับประเด็นล่าสุดนี้ เจ้าหน้าที่และสำนักพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐมได้แจ้งว่า จะทำการตรวจสอบสำนักปฏิบัติธรรมของพระปีนเสาไฟอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อให้เกิดความโปร่งใส และเพื่อป้องกันการใช้อำนาจเกินขอบเขต ในการปฏิบัติหน้าที่ในทางศาสนา นอกจากนี้ยังมีการเรียกร้องจากชาวบ้าน ที่ต้องการให้ติดตามตรวจสอบพฤติกรรมของพระรูปนี้เพิ่มเติม เพื่อป้องกันการทำลายภาพลักษณ์ของสงฆ์